พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็นกายมนุษย์ละเอียด กายมนุษย์ละเอียดเป็นกายที่นอนฝันออกไป นั่งขัดสมาธิอยู่เหมือนกายมนุษย์หยาบ ให้เรานำใจไปหยุดนิ่ง อยู่ตรงจุดเล็กสว่างใสเท่าปลายเข็ม ที่ตรงศูนย์กลางของดวงธรรมที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ละเอียด ภาวนากลางของกลาง กลางของกลาง กลางของกลาง พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน เห็นเป็นดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐานของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงศีล นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงศีลของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงสมาธิ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงสมาธิของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงปัญญา นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงปัญญาของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 พอใจหยุดนิ่งถูกส่วน ปรากฏเป็นดวงวิมุตติญาณทัศนะ นำใจไปหยุดนิ่งที่กลางดวงวิมุตติญาณทัศนะของกายมนุษย์ละเอียด ภาวนา กลางของกลาง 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 กลางของกลาง